เฮ้โยสวัสดีพบกับผม CraterM นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่ง ที่หลายคนมองข้ามไปเนาะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเจอบ่อยๆก็หัวร้อนได้เหมือนกันเนาะจะเป็นตัวไหนมาดูกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เลยครับผม ฟีนิกซ์นะครับหรือเพอร์นาเนาะผมขอเรียกฟีนิกซ์แล้วกันเนาะเรียกง่ายกว่า ทำไมผมถึงบอกว่าฟีนิกซ์เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยเล่นเพราะอะไร เพราะว่าค่าไล่มัน6หน่วยครับมันเยอะมากเลยเนาะ แต่ skill ของมันค่อนข้างโกงครับผม เมื่อใช้ skill จะเป็นการไล่เปลวเพลิงอมตะใส่ฝั่งเนาะโดยเปลวเพลิงอมตะนี้จะเป็นการทำลาย HP ทีละ 5% เนาะและจะไม่หายไปโดยการล้างสถานะเพียง1ครั้งครับต้องล้างทั้งหมด2ครั้งเนาะ ประมาณนั้น ตัวนี้จะเก่งในทุกโหมดยกเว้นโหมดจัดอันดับครับผมเพราะว่าในโหมดจัดอันดับเพอร์นาหรือฟีนิกซ์นั้น จะมีเลือดที่ น้อยและ damage ที่น้อยเมื่อเทียบกับตัวอื่นเนาะแต่ว่าถ้าใครเล่นเป็น สาย ลดเลือด เล่นคู่กับ ชื่ออะไรนะบาริต้าเนาะ ก็จะไปด้วยกันได้เนาะหรือว่าจะเล่นกับบอมก็ได้เนาะ เท่านั้นยังไม่พอครับฟีนิกซ์ยังมี passive เนาะเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วย HP 50% อีกทั้งถ้าฟีนิกซ์ขึ้นมือพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนในแถวตนจะได้รับ HP 10% เนาะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างขัดกันกับค่า mana เนาะถ้าเราสามารถไล่ฟีนิกซ์ได้บ่อยๆเราก็จะได้ heal ฟรี รัวๆเลยครับผม ประมาณนั้น ส่วนใครที่ถูกใจและอยากจะลองเอาไปใช้ดู ก็มาดูที่หิน skill เลยครับโดยหิน skill ที่ผมอยากจะแนะนำมีแค่2ก้อนนะก็คือหินเขียวกับหินทองส่วนหินม่วงรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มครับผม หินเขียวลดค่า mana ลง1หน่วยทำให้เราใช้ skill ได้รัวมากขึ้นเนาะและส่วนหินทองก็จะเพิ่มโอกาสติดสถานะของ skill เนาะอันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ในส่วนของ rune เนื่องจากฟีนิกซ์จะเน้นเป็นการเสกสถานะเนาะดังนั้นแล้วเราจะอัดแม่นยำให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม โดยตัวฟีนิกซ์นี้ผมไม่ได้ทำ rune ไว้เยอะเนาะ ก็เลยได้เท่านี้นะครับผม ส่วน rune ในส่วนของ rune โบราณเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งเราใส่ rune สมาธิไปในช่อง rune ธรรมดาแล้วนะครับเราก็ตัดออกเนาะ ส่วน rune แน่วแน่ต่อสู้ส่งเสริมนี่ผมตัดออกเลยเนาะเพราะว่าเพิ่ม 4% มันน้อยไปครับ ดังนั้นแล้วเราจะเหลือทนทานพรฉับไวและปณิธานนะครับผมทนทานผมมองว่าไม่คุ้มเนาะเพราะว่าถ้าเราจะดันค่าแม่นยำคู่กับค่าทนต้านทาน skill มันจะทำได้ค่อนข้างยากครับผม ดังนั้นแล้วก็จะเหลือฉับไว ปณิธานทะลวงพร และเราก็จะตัดทะลวงออกเนาะ ตัดพรออกเพราะว่าทะลวงเราไม่ได้เอาไป ใช้ skill รัวๆเพื่อให้อีกฝั่งเลือดลดเยอะๆเนาะพรเราก็ไม่ได้เอาไปยืนแทงอยู่แล้วนะครับก็จะเหลือฉับไวกับปณิธานทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกใช้ได้เนาะว่าจะใส่อะไรส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราจะใช้ skill รัวๆฉับไวอาจจะไม่คุ้มครับเพราะว่าลด mana แค่1หน่วยตอนเริ่มเกมเนาะ ส่วนดังนั้นแล้วผมเลยเลือกเป็นปณิธานกับแม่นยำเนาะ ประมาณนั้น โอเคครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก่อนจากการมีแข่งเหมือนเดิมเนาะจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับโดย แมตช์ในวันนี้เป็นแมตช์ World Tournament นะครับผมอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงเนาะไปชมกันเลย โอเคครับ ในโหมดนี้เราก็ต้องเลือกแบน2ตัวนะผม โดยเราจะเลือกก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้นะครับแล้วแต่การตัดสินใจของเราเองเนาะ โดยผมเลือกเป็นแวมหินม่วงกับดีแอสหินทองครับเพราะผมไม่ต้องการให้อีกฝั่งเพิ่มค่ามานาได้รัวๆเนาะ เนื่องจากว่าแวมหินม่วงจะสามารถเพิ่มค่ามานาให้อีกฝั่งได้เมื่ออีกฝั่ง skill ใส่ตัวละครที่มี วงแหวนดูดเลือดเนาะแล้วก็ดีแอสจะฮิวเลือดรัวๆทำให้ค่าตายค่อนข้างยากเนาะ และเขาใส่มา เป็นโพไซดอนหินทองกับนักธนูเวทหินทองอาเดล่าเนาะส่วนเขาแบนผมเป็นนิกกี้กับแม็กซิมิเลียนนะครับและผมหยิบมาเป็นเวลาเดียนกับ นกฟีนิกซ์ของเราเนาะโดยอีกฝั่งจะมีแกนดิเนเม่เลเน่ทราโบเลดด็อกแถวหลังจะมีลิเทสโพไซดอนเฟยแล้วก็อาเดล่านะครับจะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ โดยทีมผมก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย เริ่มมาจังหวะนี้ยังไม่มีใครทำอะไรเนาะแล้วจังหวะนี้ผมสาดโพไซดอนไปแล้วเขาอาเดล่ายิงธนูมาครับแต่ว่าผมไม่มี debuff เนาะทำให้ damage ไม่รุนแรงเท่าไหร่แล้วจังหวะนี้ชาญ stun เพื่อจะดูดเลือดไปแล้วก็ทาโบลดค่า mana ผมไป1หน่วยครับผมและ ชาญผมฮิวเลเน่ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงต่อ แล้วก็สาดลาคูนี่ไปครับและเขาใช้รีเทสสลับตำแหน่งผมแต่ว่าเลเน่ผมยังยืนอยู่หน้าสุดเนาะทำให้ไม่เป็นไรครับและจังหวะนี้เขาโพไซดอนสาดมาแต่ผมฟีนิกซ์สวนไปครับ ยังไงต่อฟีนิกซ์ผมติดเผาไหม้ให้เขาได้3ตัวเนาะและจังหวะนี้กดเบอร์นาร์ดบัฟปีขึ้นมาและแกนดิไม่หินทองตายทำให้ทำ damage ทั้งทีมครับผมและเขาจะกดเลเน่สวนมาแต่ว่าผมกดเบลาเดียนฮิลไปก่อนครับ เพื่อเพิ่มค่าเลือดให้ทีมเราและจังหวะนี้ อาเดล่ายิงปิดเบอร์นาร์ดกับเลเน่ผมไปแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อผมกดชานดูดเลือดไปแล้วเฟยสามารถแต่เฟย damage ไม่โดนชานเลยครับทำให้ชานรอดตายไปแล้วจังหวะนี้ชานอมตะไปก่อนแล้วเขาทราโบสาดมาครับผมทำให้ชานยังไม่ตายครับ ชานยังถึกอยู่ยังไงต่อยังไงต่อแล้ว แกดิเมตตายจังหวะนี้โพไซดอนสาดไปแล้วเขารีเทสสลับตำแหน่งมาแต่ว่าชานผมยังมาตายอยู่ทำให้ไม่ตายและสังเกตได้ว่า ฟีนิกซ์ผมขึ้นมาทำให้เลือดแถวหลังผมรีและจังหวะนี้เลดดอกติดตามมังกรให้โพไซดอนและผมกดฟีนิกซ์ไปแล้วโพไซดอนสาดมาอีกรอบยังไงต่อติดเพลิงเผาไหม้ไปครับ เริ่มเป็นมะเร็งแล้วครับมะเร็งเริ่มเยอะแล้วจังหวะนี้โซคีนไปแล้วก็ชิลทอร์นาโดแช่แข็งมาแต่ว่าผมกดโซคีนไปก่อนเนาะเขากดเคาน์เตอร์ผิดจังหวะไปจังหวะนี้แล้วผมฮิวขึ้นมา2 stack ครับ ยังและฟีนิกซ์ขึ้นมือทำให้ฮิวทั้งทีมอีกรอบแล้วเขากดเลเน่ไปยังไงเพิ่มค่า mana ฟีนิกซ์ mana 7หน่วยจะกดใช้ยังไงแล้วจังหวะนี้ อาเดล่ายิงมาใส่แถวหลัง ยังไงเรียบร้อยครับเบลาเดียนผมไม่รอดเนาะ และจังหวะจะกดมาแปลงร่างสะท้อนไปแต่ว่าโดนรีเทสสลับหนึ่งไปและก็ฟีนิกซ์ติดเผาไหม้ไปครับ เรียบร้อยครับแถวหลังเขาตายเนาะอาเดล่าและจังหวะนี้เมเทโอไปก่อนที่โพไซดอนจะลงหัวผมยังได้อยู่ยังไงต่อเขาเมเทโอสวนมาแต่ผมกดฟีนิกซ์ไปแล้วทำให้ฟีนิกซ์ผมบินไม่ไปครับผม มะเร็งจะช่วยรอดไหมแล้วจังหวะนี้เทสลับตำแหน่งไปผมสเปาสวนไปครับผม เลดดอกตายครับผมเหลืออีก3ตัว4ตัว เฟยสาดมาจังหวะนี้ป๊บป๊บป๊บ ฟีนิกซ์ผมยังอยู่ฟีนิกซ์ผมเลือดไม่หมดและเขาสเปามาแต่ผมกดไปทันครับผมทำให้ฟีนิกซ์ผมไม่ตายนะจังหวะนี้และฟีนิกซ์ผมโดน ตายแล้วเกิดใหม่ไปแล้วครับและจังหวะนี้มากำลังจะตายแล้วเขากดเฟยมาแต่ผมกดสะท้อนไปยังไงต่อแต่ว่าสะท้อนมันก็ทะลุ def อยู่แล้วเรียบร้อยครับม้าเราตายแต่ว่าเขาติดมะเร็งตายไปก่อนครับผมเรียบร้อยครับผมจบไปเนาะ โอเคครับเป็นยังไงครับผมพลังของมะเร็ง ผมขอเพิ่มเติมหน่อยละกันเนาะนี่เลย ลาคูนี่หินม่วงครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่การ์ดลาคูนี่ปรากฏบนช่องพร้อมใช้เนาะจะฮิวเพื่อนร่วมทีม2ตัวที่มี HP ย่ำแย่ที่สุดนะครับโดย skill นี้เป็นความสามารถของหินม่วงเนาะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เนาะ ประมาณนั้น โอเคครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย